จังหวัดร้อยเอ็ด เมืองที่เขามองว่าไม่มีอะไรน่าสนใจ ระยะทางกว่า 200 กิโลเมตร สถานที่ท่องเที่ยวอำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด กับรถ Yamaha Finn รถครอบครัวยุคใหม่ ดีไซน์พรีเมียมทั้งคัน ประหยัดน้ำมัน สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ ที่ถูกล้อมด้วยน้ำตก เดินลงบันไดไม่ใกล้ไม่ไกลก็ถึง อากาศเย็นสบายปกคลุมด้วยป่าไม้ เส้นทางที่คดโค้ง หน้าผาที่สวยงาม ยื่นหน้าโต้ลม เป็นอีกสถานที่ที่ผ่อนคลายได้ไม่ใช่น้อย สถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่ ล้อมรอบด้วยความศรัทธาของชาวร้อยเอ็ด พระมหาเจดีย์ชัยมงคล หรือวัดผาน้ำย้อย อยู่บนยอดภูเขาเขียว สามารถมองเห็นทัศนียภาพอันสวยงาม และสุดท้ายแวะพักทานข้าวที่อ่างเก็บน้ำห้วยพุงใหญ่ อยู่ติดกับภูเขา ชมธรรมชาติ บรรยากาศดีมาก รับประทานอาหารอร่อยๆ ล่องแพเล่นน้ำ จังหวัดร้อยเอ็ด มีหลากหลายที่เที่ยวมากมาย พักผ่อนหย่อนใจ ไม่ต้องไปไหนไกล ที่นี่อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด คลิปนี้ที่เลือกใช้รถจักรยานยนต์ Yamaha Finn เพราะรถขับสบาย ไม่เมื่อย แถมเติมน้ำมัน E85 ได้ด้วย ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยครับ เราไม่รู้หรอกว่าการเดินทางครั้งต่อไป จะพาเราไปพบกับอะไร การเดินทางมันอยู่ที่ใจ ขอแค่เรากล้าที่จะออกไป ความสุขมันก็อยู่แค่นี้เอง ฟินกว่าก็โดนกว่า